คือผลงานของเพิ่นนะครับเฮ็ดจังมือนี่
โอ้ยปูสาหลายมือที่เท่ามือละสองอันสามอัน
มือละสองอันสามอันครับ อันนี้คือ หาสร้างเฮ็ดยากแล้วนี่ครับเมื่อจังหวัดร้อยเอ็ดนี่หามาเทียบเลยครับ ผมถ่ายแข่ง นะครับขันมีผู้เฮ็ดได้ซ้ำเพิ่นนี่เนาะปูเนาะ ถ่ายแข่งนะครับทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดครับเนี่ย กระรอกใส่เขานกนะครับ หรือกระเพาะใส่ข้าวนกนะครับเดี๋ยวสิได้ทักไป หาผู้ที่เพิ่นจองก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือผมก็สิลงแบงให้ เอฟ ซี
บ่มีผู้เห็นดอกเท่า
นะครับ บ่มีผู้เฮ็ด บ่มีทาง หาผู้เฮ็ดยากนี่ปูผู้ได้วางในกระซังนะครับ สู่ สู่ปูสิงห์ชนะพันธ์บ่ได้ดอกเนาะปูเนาะนะ นี่เบิ่งเบิ่งความวิจิตรของเพิ่นนะครับเอามือลูบก็ได้นี่ การเฮ็ดเส้นตอกเส้นได้นะครับเอาสิโทรหา เอฟ ซี ผู้สิมารับนกกับพี่น้องทาโดนเติบแล้วมาฮอดใส่แล้วบุนี่ เนี่ยแน่นอนบ่ นะครับผลงานสินโบแดงสร้างไว้ตอน ผมมาเขาพรรษานี่เนาะ ครับโอเคปูโอเค